อยู่ที่ป่าหินงาม ทุ่งกระเจียว เทพสถิตชัยภูมิครับ สองโมงกว่าๆยังมีหมอกอยู่ครับ เพราะบรรยากาศเขาชื้น วันนี้ไม่มีแดด หมอกเลยลงสายหน่อยนะครับ บางช่วงมองถนนไม่เห็นนะครับเนี่ย
บรรยากาศ ตอนนี้นะคะ ตอนเช้ายังมีหมอก
เนี่ยหมอกยังเยอะอยู่เลยนะครับ
เที่ยว
สองโมงจะครึ่งนะ สองโมงยี่สิบเจ็ดตามนาฬิกานะครับ ถือว่ามาโชคดีนะ เจอหมอกนะครับ ปกติสองโมงจะไม่เห็นแล้วล่ะ หนาทึบเลยครับ
ด้านในน่าจะสวยมากๆเลย
ไม่ใช่สโมกคอนเสิร์ตนะครับ ของแท้ๆนะครับเนี่ย เราพักเรานำพา ผู้แสดงสมทบคายอ้อนะครับ เมื่อวานเปิดแล้วทุกโรงทั่วประเทศนะครับคายอ้อ โฆษณาให้โจยมนีสักนิดหนึ่ง แถมให้อีก ไม่ได้คิดค่าโปรโมทนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอกยังหนาอยู่ครับ หมอกยังหนาอยู่ เนี่ย ตรงนี้ขาวเลยครับ อ่านป้ายหน่อยคุณ นาง
โอ้เธอตรงนี้นะโอ้โห
เนี่ยถ่ายรูปไหมนี่นะผาชมดาวเนี่ย
เธอจอดถ่ายรูปตรงนี้ก่อนไหม
เออแอบซ้ายนี่
อ้วนแล้วแม่เนาะ
นี่เขาถ่ายรูปกันเต็ม
ต้องเข้าไปเราต้องเดี๋ยวเข้าไปจอดข้างในครับ
อืมจอดถ่ายรูปไปนั่งตรงนั้นนะอ้วนแล้วพูด
นี่นี่ในซ้ายนี่แหละเนี่ยตรง ตรงต้นไม้นี่ ลงลงไปลงไปแบบเขาก็ได้ซ้าย ซ้ายลงซ้ายไป นั่นปลอดภัยกว่าเนี่ย รถใกล้ๆเนี่ย
อ๋อ
ยานางเขาเขาได้ฟิลหน่อยนะยานางเห็นไหม รถเขาสีขาว
<laughs> รถก็สีแดง
แล้วแล้วเขาก็ใส่ชุดขาวมา แล้วก็มาเจอหมอกขาว
พี่บอกมาเช็คอินดิ
เดี๋ยว ผาชมดาว มีผาหินงามทุ่งกระเจียวด้วย ผาหำหด เทพสถิตชัยภูมิครับ เดินเข้าไปก่อน เดินเข้าไป นั่นแหละมันจะได้แบบถ่ายหนัง ผาชมดาวครับหมอกลงหนาจัดเลยครับ อีกสองโมงสี่สิบแล้วนะครับ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีก็ยังหมอกยังหนาอยู่ ผาชมดาวอยู่ตรงไหนล่ะ เขตอุทยานไทรทอง ทุ่งกระเจียวเทพสถิตชัยภูมิ
นี่ไงเขาบอกว่าผาเขาหดแล้ว
นี่ผาชมดาว ผาชมดาว ชมดาว ลองไม่ อ๋อเขาไม่เอารถเขาขึ้น เขารถตู้เขาจอด มาคุณนายหันหน้ามาคุณนาย ผู้แสดงสมทบขายอ้อ เขาโอนตังค่าตัวยัง ผาชมดาว ทุ่งดอกกระเจียวอำเภอเทพสถิตชัยภูมิครับ อืม เขตอุทยานไทรทอง ผาหินงาม ผาชมดาว ผาหำหด ลงไปทุ่งกระเจียว ผาหินงามด้วยนะครับ เขาไปกันแล้วครับ ไปเขารอเขารอเขารอพูดแสดงสมทบนี่แหละ ลงไปครับ ลงไปฮอดแล้วเด้อ ผาหำหด อุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมินะครับ เขาขึ้นอำเภอเทพสถิตนะครับ เขาไม่เขียนอำเภอให้ครับ เทพสถิตกับ ภักดีชุมพลอยู่ใกล้กันนะครับ สองอำเภอนี้จะติดกัน ห้ามนำอาหารลงไปทานข้างล่างนะครับ ได้เฉพาะน้ำดื่ม เพราะว่าน้ำดื่มเอาไว้กว่าคนจะเสียเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วครับ สัตว์ป่าครับ สัตว์ป่า เห็นสัตว์ป่าไหมครับ เห็นสัตว์ป่าไหมครับ นี่หน้ากล้องชัดๆเลยครับ สัตว์ป่าเดินมาแล้วครับ สัตว์ป่าเดินมาแล้ว ผู้แสดงสมทบมาแล้วครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นนางเอก ติ๊กต็อก นะครับ ชื่อเต็มๆเหมือนนางเอก ติ๊กต็อก หมูกระทะ
เดี๋ยวลื่นนะ ระวังลื่นนะ ระวังลื่น เดินดีๆ
มาผานี่ต้องใส่ชุดขาวเสื้อขาวมานะครับจะมองเห็นกันชัด ไม่ได้เดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวมันจะกลมกลืนกับหมอกเนาะ ถูกว่า เสารั้วไม่ค่อยแข็งแรงละ เสาราวบันได งูหมอกลงขนาดนี้จะถ่ายกระเจียวชัดนี่นี่ ฮะ จะถ่ายดอกกระเจียวชัดไหมนี่ อ๋อมันเป็นสีแดงๆอยู่แล้ว สีชมพู ไปผู้แสดงสมทบ
ระวังลื่นนะ
ไปเก็บค่า ค่า ค่าใช้จ่ายที่ Google เอาเด้อ Google จ่ายมาก็ได้ Google ไม่จ่ายก็ไม่ได้ ทำส่งให้ Google นะครับ นี่ดูกล้องหลักนี่คุณนาย ผู้แสดงสมทบนี่ดูจะเข้ากล้องเมื่อไหร่ กล้องหลักนี่กล้องเขาออก YouTube ออก YouTube ออก TikTok ออกมั่วทุกช่องที่มีช่อง
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน
อ่า
บรรยากาศดีมากค่ะ
รีวิวด้วย พวกเรียงของสวัสดีจ้า <laughs> ไม่ยอมสวัสดีพวกเรียงของเลยนะ <laughs> วันนี้ฉันมาอยู่ชัยภูมิแล้วเด้ออย่าโทรเรียก โอ้ยโทรเรียกไปเรียงของ ใครไม่ให้ความร่วมมือ พี่ แอร์นี่แหละ
ตอนนี้ เป็นหมาตัวเอง
เดินเขาได้กำลังกายนะครับได้ธรรมชาติด้วย ธรรมชาติจะทำให้เราแข็งแรง
ธรรมชาติแข็งแรงอะนะระวัง
เขาบอกมาเขาบอกมา ไปอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ช่วยเหลือตัวเอง ผู้สูงอายุ
โอ้หมอกมี
ออกกำลังกายไม่ต้องออกเยอะนี่ขึ้นขึ้นลงลงนี่ก็ได้กำลังกายแล้วได้ธรรมชาติ
แต่มันไม่ได้มีอย่างนี้ทุกวันใช่ไหม
ไม่ต้องรอ เฮ้ย
เออ
มันถ้ามันแดดออกจัดมันหายไปแล้วหมอกอ่ะ
มันจะมีแดด
มันพวกที่เขามาดูหมอกจริงเขานอนกลางเต็นท์ไง อันนี้มันวันนี้มันโชคดีที่ฝนมันตกเมื่อวานหรือไงเนี่ยแล้วมัน มันความชื้นมันยังอยู่แล้วแดดไม่มาไง มันก็เลยเหลืออยู่ที่จริงมันทึบเลยนะตรงที่เขานอนอ่ะเขามองไม่เห็นหรอก นอนกลางเต็นท์ต้องเอารถนั่นมามันเต็นท์มันอยู่นั่นแล้วก็มันจะมีเตาแก๊สทำกับข้าวได้ แก๊สมีสามกระป๋องนะจ๊ะ โอ้กระป๋องเดียวกินตั้งหลายงาน ซื้อเตาแก๊สแล้ว อยู่รถเบนซ์ ยังไงก็เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นทุ่งบัวสวรรค์ ทุ่งบัวสวรรค์ไปด้านนี้
เอาแล้วแล้วนี่เนี่ยอย่างหมายถึงว่าทุ่งกระเจียวเนี่ยเราก็เดินไปอย่างนี้เหรอ
เนี่ยแหละทางนี้แหละ
กระ
ทางไหนอะตก
กระเจียว
ไม่ต้องใช้รถไปแล้วไปอย่างนี้เลย
ต้องเดินต้องเดิน
มาแล้วมัน
เอาเคยมาเที่ยวหนึ่งเราจำไม่ได้ติ
โอ้โห
มันจะมีผาหินงามด้วยเขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะ ผาหินงามมาก่อนเขาเรียกผาหินงามทุ่งกระเจียว ฮะ
มันจะขึ้นเป็นนี่ไงตรงเนี้ยเนี่ย
นั่นแหละนี่ไงตรง
ตรง
อันนี้กลับมาก็ขึ้นมา
ผาหินงาม ผาหำหดไปทางไหนนี่มันชี้ที่เดียวกัน
นี่ทางนี้หำหดอยู่ทางนี้
มันชี้ที่เดียวกันหมดเลยนะเนี่ยทุ่งบัวสวรรค์สามทุ่งบัวสวรรค์สี่บัวสวรรค์สองบัวสวรรค์หนึ่ง ผาฮักก่อจบตรงนี้ที่เดียว เอามีไปทางนู่นด้วยนี่อันนั้นขึ้นไอ้นั่นแง่ๆเลยเขาเรียกอะไรผาหินงามอ่ะ
ครับมันมันชันครับตรงนี้ครับ
มันเปลี่ยนชื่อแต่ขึ้นได้คนขึ้นได้ถ่ายรูป
มันชัน
คนขึ้นได้ผมเคยมามายี่สิบปีที่แล้ว เขาเปลี่ยนชื่อเนาะ
ตูนไปทางไหน
นี่ไปทางนี้
มาถึงแล้วมาถึงหำหดเนาะ แต่ว่ามาไม่ถึงเนี่ย
หามหด หามหดมันไปที่เดียวกันไหม ขึ้นขวาหรือเปล่า อันนี้ทุ่งกระเจียว ผาหามหดก็เปลี่ยนชื่อเนาะ อ๋อ อ๋อ อ๋อผาหินงามนะครับเปลี่ยนชื่อ เขาไปผาหำหดกันครับ ขึ้นไปนะครับระวังลื่นนะครับ